ระบบ suspension ทั้งหมด แล้วก็โครงข้างนอก แล้วก็ข้างในไปทำเองก็ได้
อ๋อ ข้างในไปทำเองก็ได้
ใช่แล้ว
มีมีกี่ไซส์คะ
มีอันนี้อันเดียว ณ ตอนนี้
มันไม่ใช่ไฟเบอร์ใช่ไหมคะ
ทำเองเหรอคะ
ใช่ครับพรรคพวกช่วยกันทำครับ
อ๋อ
อันนี้แอร์ใช้แอร์อะไรครับเนี่ย
อืม
ใช้เป็นแอร์ของรถ อาร์ วี อะครับ เดี๋ยวเปิดดูได้มันเป็น
ไว้อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างในครับ ต้องต้องไปดูจากโอ้มันเปิดยากนิดหนึ่ง
อ๋อ
อืม
แต่มีรูปให้ดูนะครับ
ก็คือแอร์ ดี ซี
เป็นแอร์สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ
สองร้อย
แต่ของเขาใช้เอาไว้ในในรถบ้าน
มีคนอยู่ข้างในไหมคะ
มีคนอยู่ข้าง
ไม่มีเชิญเลยเชิญเลยเชิญเชิญเชิญมามามา
อ๋อดูได้นะคะ
รถชายหนุ่มสกปรกหน่อยนะ
แม่มันจะแค่ไหนเชียว
Peninsula อ๋อ คันนี้ไงที่บอกว่า โรงแรมเอาไป
ใช่
อ๋อเอ๊ะ
โรงแรมก็ยืมไป
แล้วพี่ใหม่ไปอ่ะ
นี่ไงก็เป็นแนว
อ่านที่ไหนคะ
ก็เป็นแนวแบบ
ที่ห้าดาวใช่
รถพี่พินนั่นแหละ
อ๋อ
ขออนุญาตขึ้นไปนะคะ
<laughs> เชิญเลยครับเชิญเลยเอาเลยครับ
แนวรถพี่พินเลย
น้องอะไรคะ
ยินดี ครับผม
น้องอะไรคะ
อ่าฉัดครับผม
น้องฉัตรงบ
ครับ
งบ งบ อันนี้ที่จะไปแคมป์อันเนี้ยค่ะเท่าไหร่คะ
ครับผมถ้าเหมือนนี่เลยก็อยู่อ่าประมาณล้านนิดหน่อยฮะล้านหนึ่ง
ทำในบ้านเรา
ครับผม Make in Thailand หมด
อ๋อ แล้วเขาเรียกอะไรคะอันนี้
หมดนี่เลย อ่าเขาจะเรียก trailer ไหม camper trailer
อ๋อ แต่เราก็ทำใน
ใช่ครับ
ในออกมาคล้ายๆ Airstream
ใช่ครับใช่ใช่
ดูออกมาพี่เหมือน Airstream ค่ะอ๋อ
ใช่ครับ ของ Airstream เขาเป็นเป็นอลูมิเนียมของเราเป็นไฟเบอร์
อ๋อของเราเป็นไฟเบอร์
ครับผม
แล้ว story Peninsula พี่ใหม่ไปดูที่ไหนมาเนี่ยว่าเขาเอาไปตั้งที่โรงแรม
ใช่ครับเขามาเขาก็ search ใน Facebook เนี่ย แล้วมาเจอเขาก็ขอ
อ๋อ อ๋อ
แล้วผมเลยให้เป็นสปอนเซอร์เขาในงานอีเวนต์เขาอะครับ
เจอ อ๋อค่ะ อ๋อ ล้านเท่าไหร่นะคะ ขอโทษ
ล้านหนึ่งครับล้านหนึ่งครับ
ล้านหนึ่ง ได้ทุกอย่างเลยแล้วหัวลากได้แอร์ได้ทุกอย่าง
ครับผม มีแบต ครบเหมือนอย่างนี้เลยครับผม
อ๋อแล้วก็ไปด้วยรถอะไรก็ได้ที่เรามี
ครับผม
ค่ะ เราต้องจดรถพ่วงอะไรไหมคะ
จดอ่าเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจัดการให้
จดให้แล้วเรียบร้อย ล้านหนึ่งแสน
ครับผม
โอเค ได้ ได้ เรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้รถ รถพ่วง เรียกรุ่นเรียกอะไรไหมคะมี
รถพวก
มีรุ่น
อ๋อชื่อมีชื่อเล่นชื่อเมโลมูฟครับ
Menlo Move ค่ะถ้า Menlo Move น้องแตงโมค่ะ
ใช่แล้วน้อง แตงโม <laughs> น้องแตงโม
เดี๋ยวต้องขอ
ใช่ใช่
ขึ้นไปดูข้างในหน่อย
เข้าไปดูข้างในได้เลย
ค่ะ น้องฉัตรนะคะ แล้วน้องฉัตรอันนั้น
ครับผม
เอ่อ ห้องเสริมของน้องฉัตรด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่
อ๋อ น่ารักมากเลย เดี๋ยวขอดูมันกว้างใหญ่มากเลยค่ะ
<laughs>
มันอลังการมากเลยค่ะ
เพิ่งซื้อมา
แล้วเมื่อกี้นะ
ไม่รู้ว่ามันใหญ่โตขนาดนี้
แล้วเมื่อกี้น้องบอกว่า อ๋อ อยู่มาคนเดียว เนาะ ชายหนุ่มโสดค่ะ
ดูสด
ชายหนุ่มโสดเนี่ยค่ะ น้องฉัตรน้องฉัตร
เป็นมาเริ่มเทิม
ดูแล้วคนเดียวใช้ห้อง โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ล้านหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
<laughs>
เอ๊ะ แล้วเพิ่งลงใน Facebook ใช่ไหมพี่ถึงได้เห็นอืม
ครับผม รถเพิ่งเสร็จสักสองสามเดือนนะครับ
อืม นี่ค่ะ ที่โรงแรม
ใช่
Peninsula เขา
มันเป็นของอะไรเนี่ย
เอาไปทำออกบูธ เอาไปทำเอาไปใช้น่ะค่ะ
เนี่ย เออชอบอะเบา
ขออนุญาตค่ะ อ๋อ พี่เพิ่งอ่าน พี่เพิ่งเห็นรีวิวเองค่ะ
ซุปเปอร์ตู้เย็น
โอ้โฮ ทำไมใหญ่อย่างงี้อะ
นี่ก็ไฟเบอร์
อ๋อทุก
เขาทำเหมือน Airstream เลยแต่ว่า
อ่าพี่ นี่ก็ไฟเบอร์ป่ะหรือไม้
แต่ว่าเป็นไฟเบอร์ เขาบอกเป็นไฟเบอร์
ไม้ค่ะ body ข้างนอกไฟเบอร์
แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์น่าจะเป็นไม้ใช่ไหมคะ
ไม้หมดเลยครับ
อืม นี่น้องเอ็มมารีวิวให้
อืมไม่ได้รีวิวมาดู <laughs> มาดูงาน
<laughs> อ๋อ น่าอยู่ ๆ อ๋อ นี่ไงๆ
น่าอยู่มากเลยแอร์เย็น
อืม นี่ไง ๆ ที่นั่งเพิ่ง
แอร์เย็น
เพิ่งเห็นรีวิวเขาในเฟซบุ๊ก
นี่
แอร์
เองค่ะ
แอร์ออกมาทางนี้นะ
อ๋อ นี่กระโปรง
แอร์ติดตั้งไว้ตรงนู้นแล้วมันออกมาทางนี้เหรอคะ
โปรงเปิด
ใช่ครับพอ
อืม นี่ค่ะ
อ๋อดีจัง
นี่ค่ะ ห้องนอน เรามาบุกห้องนอน
หาลูกให้
น้องฉัตรนะคะ
มันไม่มีเกะกะอยู่เลยเนาะ
อืม
อืม
เพราะมันจะเลื้อยขึ้นมาข้างบนมันยาก
สวยดีค่ะ โอ้ นี่ ที่เก็บของเขาดีเนาะ เนาะ
ค่ะเป็นตู้แล้วก็เป็น
นี่ดึง
top ในตัว
เออดึงปิด ดึงเปิด นี่ทีหนึ่ง ค่ะ อืม นี่โอ้ระวังมังมือ
ระวังระวังหนีบมือ
อ๋อ
โดนไหม
ไม่โดนแต่ว่าตกใจ
เป็น เป็นไอซ์แลนด์เลย
อืม
ตกใจ
ไม่ใช่เนาะ เออ นี่มี
อันนี้ไม้จริง
มีไอ้นี่
ใช่
อ่า
ด้วย
อันเนี้ย
ค่ะชัด
หัวชาร์จที่นี่
สุดท้ายมัน ผมทำไปเรื่อยแล้วมันหนักมากเดี๋ยวผมต้อง
ขออนุญาตโอ้นี่ๆ
หนักค่ะ
เปลี่ยนไม้ให้มันเบากว่านี้หน่อย
เปิดเปิดง่าย ๆ เลยค่ะ ข้างบนก็บุ
ไม้นี้มันหนักอืม
ใช่ครับ มันหนักมาก
อ๋อ
แต่ว่าข้างในดูหรูหรา
โอ้สวย ใช่
อลังการชอบมากเลยโทนขาวเทา
เขาบอกว่าโรงแรมห้า ห้า ดาวเคลื่อนที่
<laughs>
ประตูนี้มันคือประตูอะไรคะชอบอันเนี้ย
ใช่ อ่า อันนี้นำเข้ามาครับ
มันเบา
อันนี้แพงนิดหนึ่งใช่
เหรอคะ
แต่ว่าเขาทำสำหรับ
ถาถามราคาได้ไหมเพราะว่ากำลังหาประตูใหม่
เดี๋ยวนะ ได้ครับ อ่า เดี๋ยวแบ่งปันให้ได้ คือหมายเดี๋ยวแชร์ข้อมูลได้ไม่มีปัญหา
อันนี้เราต้องมาตัดไซส์ไหมหรือว่า
ราคาสัก ผมสั่งเขา
fix size มาเลย
custom เลยเป็นหมื่นนะสัก
โอ้โห
เกือบสองหมื่น
โอ
ค่อน้ข้างแพง
อืม
เดี๋ยวผมส่งส่งลิงก์ไปให้ดูก็ได้ คือผมก็ไม่ได้รู้จักอะไรกับเขาแต่ว่า นำเข้าเข้ามา
มันเหมือนไอ้นี่ลักษณะ
ของน้องฉัตรทำรถนี้ที่ไหนคะ
มันจะม้วน
อืม
มีอู่อยู่ที่ไหน
อ่าอู่
ถ้าเราไปหาไอ
อู่อยู่ที่อ่าพัทยาครับ
ไออลูมิเนียมมันก็มีหมายถึงงาน
บ้านก็รับทำอยู่ที่นั่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
งานอลูมิเนียม
ก็ติดต่อน้องฉัตรนะคะ
แต่ว่างานงานมันก็มีอยู่หลายอย่างอะก็เลย
งานเหมือนกัน แล้วมันก็มาต่อ
หลายที่มันมีงาน
อ๋อ
interior งานข้างนอกอะไรเงี้ยก็
เออ ไม่ต้องมีไอ้นี่
อ๋อแต่แต่
ใช้สามสามที่อะ
อ๋อแต่ถ้าจะไปติดต่อไปที่น้อง
อันนี้เป็นเหมือนแค่เป็นผ้าใบกั้น
น้องก็จะไปหาทุกอย่าง
ใช่ใช่
ม่าน
ให้โอเค
ใช่ใช่ออฟฟิศของผมอยู่ที่กรุงเทพก็ไปที่บ้านนะฮะ
อ๋อ บ้านกรุงเทพก็มี แต่โรงงานอยู่ที่พัทยา
ใช่ โรงงานที่ทำตัวที่เป็นเรือครับ
อ๋ออันนี้ทำมาจากทำมาจาก
ตัวโครงข้างนอกเนี่ยครับที่พัทยา
ทำมาจากอุปกรณ์เรือ
อ๋อแล้วแล้วไอ้นี่มันก็จะม้วนเข้าไป
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่
ตัวโครง
อืม
เป็น
ข้างนอกเนี่ย
ค่ะอ๋อ
อ๋อ
เรือเลยเทรลเลอร์ต้องเทรลเลอร์เรือเลย
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
เป็น เป็นวัสดุที่ทำเรือ ต่อเรือ แล้วก็เอามาทำเป็นพ่วงค่ะค่ะค่ะ
ใช่แล้ว ตัวนี้ก็ของเรือเลย
ครับ
ค่ะ
ผม
สวยค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
Airstream Made in Thailand <laughs> ภายน้องฉัตร
<laughs> แต่ทีเนี้ยลูกค้าก็คือว่าข้างนอกมันวินเทจใช่ไหมลูกค้าเขาก็แบบอยากอยากได้ interior ที่ ออกแนววินเทจด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย ลองมาถามดู
ล้านหนึ่ง
แต่อย่างนี้ก็หรู
<laughs>
หรูไปแบบ
ใช่ครับ ก็เพราะนี่ก็เป็นแบบเป็นงาน
อ๋อนี่ไง
custom
ชื่อค่ะ Mellow Move นี่ค่ะ Mellow Move รถที่เพนินซูล่า โรงแรมเอาไป
แต่ว่าถ้าต่อ
ทำเป็นห้องพักนะคะ ให้คนไป outdoor ค่ะ ให้แขกไป outdoor
คือ
มีกล้องข้างหลังด้วย โอเคค่ะ นี่มีห้องใหญ่ ๆ เลย
แต่พวก